เมื่อวันศุกร์ขึ้นไปเยอะเลยนะฮะ
เนี่ยตอนนี้ มีนัยยะสำคัญเกิดขึ้นนะครับเมื่อทองคำ
ครับ
เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะฮะมีการกระชากดึงราคาทอง ทะลุ 1,740 เหรียญขึ้นมานะครับเป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือนนะฮะอันนี้ก็มีผลนะครับ ทางจิตวิทยาแล้วก็มีผลทางด้านเทคนิคนะฮะ ท่านดูกราฟหน่อยนะครับ ว่าทำไมโอ้โหกระชากทองทะลุ 1,740 เหรียญตรงนี้จะมีผลอย่างไรนะฮะ ก็ถ้าดูในเชิงเทคนิคเนี่ยมันก็ชี้ขึ้นนะครับอ้าวตอนนี้เรามีสายนะครับจากบริษัท YLG รองประธานนะครับของบริษัท YLG คุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับมาคุยเรื่องแนวโน้มทองคำสวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียและอาจารย์พิสุทธิ์ค่ะ
ครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะทำไมเขากระชากทองทะลุ 1,740 เหรียญขึ้นมาได้ครับ
ค่ะหลักๆก็คงจะเป็นข่าวเรื่องกรีกออกมาแถลงข่าวว่า ความเป็นไปได้ที่กรีซจะสามารถกู้เงินสำหรับล็อกต่อไปเข้ามาได้เนี่ย น่าจะสำเร็จเพราะฉะนั้นตัวนี้เองทำให้เงินยูโรแข็งขึ้นและทองคำก็ดีดตัวขึ้นแต่พอทองคำดีดพ้นแนวต้านที่ 1735 ขึ้นมาได้เนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อ เข้ามาจึงทำให้ทองคำเนี่ยสามารถอยู่มายืนอยู่เหนือระดับ 1,750 ได้อะค่ะ
นะครับ ล่าสุดตอนนี้ทองคำก็ทรงตัวแถวแถว 1,750 เหรียญบวกลบ 2-3 เหรียญอยู่นะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าตอนนี้ทองคำเริ่มมา เล่น บนช่วงใหม่นะฮะเดิมอยู่ 1,700 ถึง 1,720 เหรียญ นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ขยับขึ้นมา 1,750 เหรียญคุณแล้วก็ก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับว่ากลุ่มของยอสโซรอสกับพอลสันกรุ๊ปนะครับก็เข้ามาซื้อทองอีกแล้วเนี่ย ตรงราวๆ 1,700 เหรียญเนี่ยคุณพวรรณมองว่ามีอิทธิพลต่อราคาทองคำไหมครับ
ก็ตอนไตรมาส 2เนี่ยจอร์สันกรุ๊ปเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จอร์จเซอร์ลอสเนี่ยมีมาซื้อบ้างแต่ตอนไตรมาส 3เนี่ยจอร์จเซอร์ลอสซื้อไปประมาณ 49% ของพอร์ตที่ตัวเองมีอยู่นั่นก็เป็นทรายหนึ่งซึ่งว่านักลงทุนกองทุนใหญ่ๆเนี่ยก็เห็นทรายแล้วว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นหลักๆน่าจะมาจากตัวที่ดิฉันเคยกล่าวคือตัว Physical Clip ซึ่ง ตัวนี้เองถ้า มีระยะเวลาที่จะต้องตัดสินใจลงมาตรการทำนโยบายไปก่อนที่จะสิ้นปีก็เหลืออีกประมาณสัก 5-6 อาทิตย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหลักๆที่ขับเคลื่อนให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต้องดูค่ะว่านโยบายเนี่ยที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องจะต้องมีการเพิ่มภาษีหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องการรัดเข็มขัด หรือแม้กระทั่งพอทำ ทั้งสองอย่างเนี่ย ดุลงบประมาณจะต้องรัดแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการเพิ่มเพดานอีก เพราะฉะนั้น 3-4 ตัวเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆ ซึ่งทำให้นักลงทุนหรือกองทุนใหญ่ๆ มองว่าโอกาสที่ทองคำไปถึงปลายปีเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูง หลังจากทองคำเบรกแนวต้านที่ 1735 ไปแล้วเนี่ยมุมมองของ YLG ก็มองว่าทองคำน่าจะเล่นระดับ สูงขึ้นก็คือแนวรับ ของสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม
1,740 1,730 แล้วก็ส่วนแนวต้านเรามองที่ 1,760 ถึง 1,790 อะค่ะ
ก็เรียกว่าทองนี่เริ่ม ทำท่าขยับขึ้นมาสวยนะฮะ ดูจากกราฟนี่พอทะลุ
ค่ะ
1,740 นี่ทองก็เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ จาก 1,750 ตรงนี้ถ้าวิ่งขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยนะฮะ วิ่งขึ้นครั้งต่อไปจะมีผลนะครับต่อ คือแนวต้านต่อไปนี่ น่าจะอยู่ที่ตรงไหนฮะคุณประวันครับ
1,760 อะค่ะ
เรา
1,760 แล้วก็ 1,700 จะมีย่อยมาที่ 1,770 แล้วก็เป็น 1,790 แต่ ระหว่างแถว 1,790 แถวนั้นเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เพราะว่าในปีนี้ทั้งปียังไม่สามารถ breakout ขึ้นไปถึง 1,800 ได้อะค่ะ
นะครับก็ 1,760 ก่อนนะฮะถ้าทะลุ 1,760 ก็ไป 1,780 กับ 1,800 นะฮะ
ค่ะแต่นักลงทุนต้องจับตามองค่ะ
แหมตรง
เพราะว่าวันนี้ข่าวใหญ่ก็คือการประชุมของทางด้านยูโรโซน ซึ่งจะมีการ ถกกันว่าจะมี ให้อนุมัติวงเงินกู้รอบใหม่ของกรีซไหม ถ้าได้เนี่ยเชื่อว่าตัวนี้จะเป็นตัวหนุนหลักที่จะทำให้ทองคำขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆดิฉันก็เชื่อว่าจะมีการย่อ แต่ถึงย่อเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะย่อไม่ลึก น่าจะเป็นโอกาสที่นักลงทุนน่าจะเข้ามาทำกำไรได้อะค่ะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ
ว่า
สัปดาห์นี้มีข่าวหลักๆค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันอังคารทางเฟดเนี่ยจะออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงิน
อืม อืม
แล้วก็วันพุธก็จะมีประมาณ 2:00 ก็จะมีมา แถลงข่าวอีกเหมือนกัน แต่เป็นข่าววันพุธจะใหญ่กว่าข่าวอังคาร ก็คือว่าอาจจะเป็นภาพรวมภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของ สหรัฐนะคะ ส่วนวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นการแถลงข่าวของ GDP ไตรมาส 3 ก็ 3-4 ตัวนึกถือว่าเป็นข่าวซึ่งค่อนข้างใหญ่มีผลกับทองคำค่อนข้างทั้งนั้นนะคะ
นะฮะก็เรียกว่า จะมีการแถลงข่าวหลายเรื่อง ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ก็เลยส่งผลทำให้ค่าเงินยูโรแข็งขึ้นมานะฮะ อยู่ที่
ค่ะ
1.2958 ใช่ไหมครับคุณพวันครับ
ค่ะใช่ค่ะสังเกตได้อีกตัวหนึ่งคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับเงินยูโรเนี่ยเข้ามาถึงจุด9ซึ่งถือว่าแทบจะตามกันไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ก็น่าจะจับตามองเงินค่าเงินยูโรค่ะถ้าขึ้นทองคำก็ขึ้นนะคะ
ถ้ายูโรขึ้นซึ่งตอนนี้ก็มาจ่อ 1.29 ทำท่าจะทะลุ 1.30 ดอลลาร์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เงินปอนด์ของอังกฤษก็ขึ้นมา 1.60 ดอลลาร์แล้วนะฮะก็ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะก็ในตลาดเอเชียตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้เขาคาดหวังว่า ทางยุโรปจะให้เงินกู้กรีซนะครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็ตามคาดหวังกันทั้งนั้นแม้กระทั่งเมื่อเช้านี้ ทางด้านฝรั่งเศสก็มีออกมาแถลงข่าวว่ากรีซน่าจะสามารถที่จะกู้เงินจากรอบใหม่จากเจ้าหนี้รายเก่าได้อะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เลย
เพียงแต่ว่าปริมาณคงจะต้องมาคุยกันอีกทีว่าจะได้เท่าไหร่อะค่ะ
ครับ ก็เลยรู้สึกว่าแนวโน้ม หลายฝ่ายก็จะมองกันนะฮะว่าทองอาจจะวิ่งขึ้นไปได้อีกใช่ไหมครับ
ค่ะมีโอกาสค่ะ ตั้งแต่เบรกขึ้น35ขึ้นมาก็เป็นสายค่อนข้างดีสำหรับทองคำแล้วก็อย่างที่ดิฉันเกริ่นก็คือว่าดิฉันเชื่อว่าไตรมาสสุดท้ายหรือปลายเดือน ธันวากลางเดือนธันวาน่าจะมีโอกาสได้เห็นนิวไฮอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็อาจจะมีการ ถ้าใครไม่มีทองก็อาจจะต้องซื้อทองเก็บไว้บ้างนะฮะ
ค่ะแต่น่าจะรอย่อค่ะเพราะว่าณจุดนี้ดิฉันเชื่อว่าถ้าเทสแถว1758ถึง60ไม่ผ่านเนี่ยน่าจะมีย่อเพื่อมาให้เก็บทยอยสะสมได้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อทาง
ค่ะ
YLG มองว่าอาจจะมีย่อลงมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วค่อยวิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะน่าจะไปเทสแถว1758ถึง60ก่อนแล้วถ้าไม่ผ่านถึงจะย่อลงมาแถว1745 40หรือ35ค่ะ
นะฮะแล้วถึงจะ มีโอกาส ดีดขึ้นอีกทีหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นทางด้านเทคนิคนะฮะก็ต้องคอยติดตามข่าวสารต่างๆให้ดีเอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวันมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ข่าวใหญ่ที่สำคัญวันนี้นะฮะข่าวสำคัญที่สุดคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล